สวัสดีค่ะ วันนี้เอาแนวโจทย์พาราโบลามาฝากน้องๆนะคะ เจอแบบนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพาราโบลาแบบหงายหรือแบบคว่ำมาดูกันเลยค่ะ ถ้าจะตอบว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำให้น้องมาสังเกตที่ สัมประสิทธิ์ด้านหน้าวงเล็บหรือตัวแปร a ตัวนี้นะคะ ถ้า a ตัวนี้เป็นบวกตอบได้เลยว่านี่คือพาราโบลาแบบหงาย แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบนะคะ เจอติดลบข้างหน้าตอบได้เลยว่านี่คือพาราโบลาแบบคว่ำ งั้นใน 3 ข้อนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เจอเครื่องหมายลบข้างหน้าชัดเจนมาก อันนี้ตอบได้เลยว่าเป็นพาราโบลาแบบคว่ำ นะคะ ข้อที่ 2 เป็นเลข 2 อย่างเดียวก็คือเป็นเครื่องหมายบวกบวก 2 งั้นอันนี้เป็น พาราโบลาแบบหงายค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 ตอบเลย เจอเครื่องหมายลบอย่างนี้ อันนี้เป็นลบ4นะคะ ตอบได้แล้วว่าอันนี้คือเป็นพาราโบลาแบบคว่ำ นะคะ ทีนี้เพิ่มเติมน้องนิดนึงนะคะ แล้วถ้าเขาถามต่อว่าจุดยอดนะคะ อยู่ที่ตรงไหน นะคะ จุดยอดเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นิดนึง จุดยอดหรืออาจจะเรียกกันว่าเป็นจุดสูงสุด จุดสูงสุด ในกรณีที่เป็นพาราโบลาแบบคว่ำหรืออาจจะเรียกว่าเป็น จุดต่ำสุดก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เป็นพาราโบลาแบบหงายนะคะ ให้เราไปดูที่ค่า h กับค่า k ตัวนี้ได้เลย นะคะ นั่นคือการอ่านจุดยอดจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของพาราโบลา นะคะ อ่านได้จากค่า h กับค่า k นะคะ งั้น 3 ข้อนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ค่า h จะมีค่าเท่าไหร่ให้น้องนึกอย่างนี้เลยค่ะ ทำสมการให้เป็นเครื่องหมายลบก่อนก็คือ x ลบกับตรงนี้ถ้าจะให้เป็นบวก 8 ต้องข้างในต้องเป็นลบ 8 ฉะนั้นจะรู้เลยว่าค่า h ก็คือลบ 8 นั่นเองนะคะก็ขอเขียนจุดยอดตรงนี้นะคะ จุดยอดก็คือลบ 8 ส่วนค่า k ก็คือดูตัวนอกนะคะ ตรงนี้เป็นบวก k แสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นบวกกับลบ 6 เพื่อทำให้มันเป็นลบ 6 ตรงนี้นะคะ ต้องบวกกับลบ 6 งั้นค่า k ก็คือลบ 6 เรียบร้อยเลย นะคะ ต่อไปถ้าข้อที่ 2 นะคะ เป็นลบ 4 อยู่แล้วตรงตาม สมการของพาราโบลานะคะ ฉะนั้น h ก็คือ 4 ส่วนค่า k ตรงนี้บวกนะคะ นี่ก็บวก ไหมคะ บวก k ก็คือเลข 3 เลย ตอบ 4 3 นี่คือจุดยอดนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะ ค่า h ก็คือตรงนี้ถ้าเป็นบวกเราก็เหมือนเดิมมองเป็น x ลบกับอยากได้บวก 4 ก็ต้องแสดงว่าข้างในต้องเป็นลบ 4 แปลว่า h ของเราก็คือ ลบ 4 นะคะ ส่วนค่า k ค่า k ต้องเป็นเครื่องหมายบวก นะคะ เป็นบวกก็บวกกับลบ10ก็ k ก็คือลบ10นั่นเอง นะคะ น้องๆลองไปฝึกแนวโจทย์แบบนี้กันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ